พริก หั่นหอมก่อนนะคะ ทุกคน หั่นผักชีใบเลื่อย เอ้ย หั่นผักชีหอมก่อน จากนั้นเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง เฮาก็สิเติมรสแซ่บลงไปหมู่เจ้าจ๋า มื้อนี้สาวอีสานสิเฮ็ดหยังทุกคนฮู้บ่ สาวอีสานสิก้อยไข่มดแดงนะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็จะเอาข้าวคั่วหอมๆ แล้วค่ะหมู่เจ้า เทบึ้มลงไปเลย โอ้ย สมกับ เขาเอิ้นว่าอีหยังหมู่เจ้า สมกับไปเฮ็ดไปแหย่ยากแหย่ซ่า แหย่ยากคักหมู่เจ้า จากนั้นเราก็จะใส่พริกลงไป โอ้ย หมู่เจ้าจ๋า ลืม เผ็ดซะเนาะ ลืมมะนาว มะนาวจะบอกว่า เดี๋ยวนะคะ สักครู่นะทุกคน อุ้ย หมู่เจ้า ได้ถุงบักม่วงมาพุ้นน่ะ มะนาวอยู่ในนี้นี่เองหมู่เจ้าค่ะ สิบอกว่าจะหน่วยใหญ่ๆ เนาะทุกคนเนาะ ลืมตัวละว่าจะออกมาล้างไว้ ลืมเลย เอา นี่เด้อค่ะทุกคน ได้มะนาว มะนาวลูกใหญ่ๆ นะคะ ทุกคนค่ะ มาใส่ผงแซ่บแล้ว แต่ว่าอันนี้มันขาดไม่ได้เลยก็คือต้องใส่น้ำปลาร้านิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง สาวอีสานขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้าเด้อค่ะทุกคน น้ำปลาใส่นิดนึงพอเป็นพิธีเนาะค่ะ จากนั้นเด้อพี่น้อง เฮาก็สิคนเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ คน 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 คนให้เข้ากัน อื้อหือ หอมแล้วหมู่เจ้า หอม ใส่ผักชีลงไปนะคะ ทุกคน กระเทียมหมู่เจ้าจ๋า กระเทียมสาวอีสานสิบ่หั่นเด้อค่ะ ทุกคน จะไม่หั่น จะเอาลงให้มันเป็นแบบว่า เอาลงให้มันเป็นแบบว่าเป็นนี่เลย <laughs> ชอบกิน ชอบคือกันบ่หมู่เจ้าจ๋า ชอบคือกันบ่ ส่วนอันนี้ผักเราเอาไปแกล้มต่างหากเนาะทุกคน พริกเนาะ ผู้ใดบ่เผ็ด ผู้ใดเผ็ดบ่พอก็ค่อยแกล้มต่างหากเด้อค่ะหมู่เจ้า นี่ค่ะ รู้สึกว่ามันจะสีไม่ค่อยสวยนะคะ ทุกคน มันไม่ค่อยแดง เดี๋ยวสาวอีสานสิเอาพริกใส่อีกหมู่เจ้าพี่น้อง อื้อหือ ทุกคนที่บอกว่า กลิ่นคือยั่วมาก หอมอะ หอมข้าวคั่วอะ มา เราจะใส่มะนาวลงไปนะคะ ทุกคน มะนาว ชอบเปรี้ยว โอ้ย มะนาวหน้าแล้ง มะนาวนี่ก็อยู่สวนกุ้งน้อยฟาร์มนะคะ ทุกคน รอบที่แล้วนะสาวอีสานไปเก็บมาทุกคนค่ะ จะบอกว่าน้ำดีมาก อันนี้เป็นชุดสองเลยค่ะ หน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ แต่ก็น้ำได้อยู่นะคะ ทุกคน มา สาวอีสานว่ามันน่าจะสีสันน่าจะไม่ได้เนาะพี่น้อง สาวอีสานจะหั่น เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคน หั่นพริกให้มันเป็นสีสันเนาะ หั่นพริกให้มันเป็นสีสันใส่เนาะค่ะ มันจะได้สีงามๆ หมู่เจ้าพี่น้องจ๋า มันค่อยจะได้สีงามๆ เท่านี้ละ เอาเท่านี้แหละทุกคน พอให้มันเป็นสีสวยงามเนาะ จากนั้นเราก็จะเทลงไปเลยเด้อค่ะ เทลงไปเลย คนให้เข้ากันเนาะค่ะหมู่เจ้า มาค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อย เจ้าขา เสร็จเรียบร้อย ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ ไปค่ะทุกคน ไปกินนำกันจ้า